เสือใบกับเสือดำยืนสนทนากับเจ้าทรัพย์อย่างเป็นกันเองส่วนสมุนโจรที่เหลือช่วยกันเก็บทรัพย์สมบัติอันมีค่าในหีบเหล็กใบใหญ่ข้างเตียงนอนบริวารเชิ้ตดำยึดได้เงินสดร่วม สองหมื่น บาททองรูปพรรณเอกสารต่างๆอีกมากมาย เมื่อสมุนโจรคนหนึ่งจัดแจงบรรจุเอกสารและเงินทองลงกระเป๋าเสือใบหนึ่งใบหน้าเจ้าทรัพย์ก็ซีดเผือดเขามองดูขุนโจรด้วยแววตาละห้อย กรุณาผมเถอะครับนายล่าพูดเสียงเครือโปรดคืนเอกสารเหล่านี้ผมได้ไหมครับมันไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับพวกคุณเลย เสือใบซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้าคุณพูดกับน้องชายผมเถอะครับถ้าเขาตกลงคืนให้คุณผมไม่ขัดข้องอะไร นายล่าก็รีบยกมือไหว้ละพินทันที เสือดำกรุณาผมเถอะครับถ้าคุณยึดเอกสารเหล่านี้ไปผมชิบหายแน่ ขุนโจรใหญ่แห่งสุพรรณบุรีจุดบุหรี่สูบมวนหนึ่งแล้วส่งซองบุหรี่ไม้ขีดไฟให้เสือใบพี่ชายเขาละพินมองดูสมุนเชิ้ตดำที่กำลังยึดทรัพย์ในหีบเหล็ก น้องชายได้เงินเท่าไหร่วะ หมื่นแปดพันครับแล้วทองรูปพรรณน้ำหนักสักเท่าไหร่สักสิบบาทครับ ละพินหัวเราะเบาๆยกมือขวาจับแขนเสือใบ คุณล่าแกขอร้องทั้งทีเราก็น่าอนุโลมตามคำขอร้องของแกแต่ว่าเอกสารเหล่านี้เป็นสัญญาจำนองสัญญากู้เงินที่คุณล่าถือโอกาสขูดเลือดขูดเนื้อคนจนเป็นต้นว่าเพิ่มตัวเลขให้มากกว่าจำนวนเงินที่กู้ยืมกันใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆเอาเปรียบคนจนฉะนั้นผมจำต้องยึดเอกสารเหล่านี้ครับ เสือใบเปลี่ยนสายตามาที่เจ้าทรัพย์แล้วก้มศีรษะเล็กน้อยผมเสียใจมากคุณล่าน้องชายผมเขาต้องการนำเอกสารเหล่านี้ไปคืนให้ลูกหนี้คุณเพื่อทำลายมันทิ้งถ้าผมคืนให้คุณผมต้องขัดใจกับเสือดำ คราวนี้เจ้าทรัพย์ขบกรามแน่น ดีแล้วมันเป็นทีของคุณก็เอาไปเถอะครับ <laughs> สองเสือหัวเราะขึ้นพร้อมกันส่วนนายล่าทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ริมหน้าต่างใบหน้าของข้าบดีวัยกลางคนเคร่งขรึมเขามองดูสมุนเชิ้ตดำเก็บทรัพย์สมบัติของเขาด้วยความแค้นเคืองกองโจรเชิ้ตดำทำงานโดยไม่รีบร้อนอะไรละพินเดินมาที่ตู้เสื้อผ้าหยิบรูปถ่ายในกล่องกระดาษขึ้นมาดูทันใดนั้นเองเสียงนกหวีดตำรวจก็ดังขึ้นมีเสียงตะโกนสั่งให้ล้อมบ้านเสือดำหันควับมาทางเสือใบแล้วปืนกลมือของเชิ้ตดำคนหนึ่งก็แผดเสียงขึ้นแล้วปืนกลมือของเจ้าพนักงานก็ดังสวนมาสมุนเชิ้ตดำอีกคนวิ่งเข้ามาในห้องนอนเจ้าทรัพย์รายงานให้เสือใบทราบพี่ใบตำรวจล้อมบ้านแล้ว ประมุขแห่งกองโจรเชิ้ตดำพยักหน้าช้าๆหันมาทางเจ้าทรัพย์ คนของคุณที่หนีไปคงไปนำกำลังตำรวจมาเล่นงานผม เขาพูดยิ้มยิ้มแต่ว่าไม่มีอะไรที่ผมวิตกเลยครับผมจะต่อสู้กับตำรวจให้คุณชมเป็นขวัญตา ละพินลืมตาโพลงเป็นครั้งแรกที่เขาแลเห็นความเยือกเย็นของเสือใบไม่มีทีท่าวิตกเป็นทุกข์อะไรเลย พี่ใบสู้ตายเหรอครับจอมโจรยิ้มให้เสือดำก็ต้องดูชั้นเชิงและกำลังเจ้าพนักงานเสียก่อนถ้าเหลือกำลังที่เราจะสู้กับเขาได้เราก็ต้องสู้ตายตำรวจคงไม่ปราณีคุณกับผมเพราะเราเป็นจอมโจรที่เขาสั่งจับตายอยู่แล้ว แล้วเสือใบก็หันมาทางสมุนของเขาเฮ้ยมัดตัวคุณล่าไว้บนเตียงปิดหน้าต่างในห้องนี้ให้หมด เสียงปืนเงียบลงเจ้าพนักงานตำรวจภูธรประมาณสิบห้าคนเรียงรายกันล้อมบ้านหลังนี้ไว้อย่างแน่นหนานายตำรวจสองคนกำลังปรึกษาหารือกันในอันที่จะบุกเข้ามาแต่เกรงว่ากระสุนปืนจะถูกเจ้าทรัพย์เข้าจึงไม่กล้ายิงขึ้นมาบนเรือนเจ้าทรัพย์นั้นถูกมัดมือมัดเท้าไปแล้วแล้วถูกหามไปวางบนเตียงนอนเสือใบพาเสือดำออกจากห้องนายล่าคบเพลิงถูกดับหมดบนเรือนมืดสนิทมองไม่เห็นอะไรเงาตะคุ่มที่หมอบเรียงรายอยู่บนนอกชานคือสมุนเชิดดำทุกคนประทับปืนกลมือเตรียมพร้อมหากเจ้าพนักงานบุกเข้ามาเชิดดำก็จำเป็นต้องยิงต่อสู้ ละพินคุณกับผมจะได้ร่วมเป็นร่วมตายกันในคราวนี้ถ้าเราพลาดพลั้งเราอาจเป็นเหยื่อกระสุนปืนตำรวจก็ได้ <laughs> เสือดำหัวเราะขึ้นเบาๆผมพร้อมแล้วพี่ใบถ้าพี่ใบตายผมจะตายกับพี่สู้เขาครับสู้จนกระสุนนัดสุดท้ายประมุขแห่งกองโจรเชิดดำยื่นมือให้ละพินจับแน่นอนน้องชายอย่าเสียขวัญหรือตื่นเต้นความตายเป็นของธรรมดาโลกเราจะมีชีวิตอยู่อย่างเสือเราจะตายอย่างชายชาติเสือนี่คือคติพจน์ประจำใจของผม ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะสองเสือต่างเข้าที่กำบังเตรียมพร้อมต่อต้านเจ้าพนักงานตำรวจสักครู่นายตำรวจคนหนึ่งก็ร้องขึ้น
ในนามแห่งเจ้าพนักงานตำรวจขอให้เสือใบและบริวารทุกคนวางอาวุธลงมาให้จับกุมแต่โดยดีมิฉะนั้นตำรวจจะจับตาย
เสือใบก็ร้องตะโกนตอบทันที เชิดดำไม่เคยยอมจำนนตำรวจไม่รู้จักคำว่ายอมแพ้โปรดถอยออกไปแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับตอบเชิดดำมาด้วยปืน
ตำรวจยิง
ท่ามกลางความมืดในยามดึกประกายไฟวูบวาบจากปากกระบอกปืนกลมือปืนยิงเร็วปืนเล็กยาวของเจ้าพนักงานตำรวจภูธรมองแลเห็นถนัดพร้อมเสียงระเบิดกระสุนปืนดังสนั่นหวั่นไหว เมื่อถูกเจ้าพนักงานระดมยิงเสือใบก็จำต้องสั่งสู้เขาร้องตะโกนบอกบริวารเขา
เชิดดำยิง
เสียงปืนฝ่ายเชิดดำก็ดังขึ้นทันทีบริเวณบ้านนายล่าข้าบดีของจังหวัดนครพนมก็กลายเป็นสนามยุทธไปแล้วการรบระหว่างกองโจรเชิดดำทุกคนรบได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวการบรรจุกระสุนการยิงเป็นไปอย่างมีระเบียบเรียบร้อยเช่นเดียวกับกองทหารเสือใบยกทอมสันคู่มือยิงกลาดไปทางหมู่ตำรวจโดยสังเกตจากประกายไฟที่ปากกระบอกปืนกระสุนปืนเสือใบเด็ดชีวิตเจ้าพนักงานได้สองคนด้วยการยิงอย่างแม่นยำในระยะห่างห้าสิบเมตรเป็นครั้งแรกที่ละพินหรือเสือดำมีโอกาสร่วมรบกับเจ้าพ่อลพบุรีอย่างที่เรียกว่าเคียงบ่าเคียงไหล เสือดำอยู่ในที่กำบังอันมิดชิดข้างๆเสือใบแต่แทนที่เขาจะยิงต่อสู้ตำรวจเขากลับนั่งคุกเข่านิ่งเฉยจ้องตาเขม็งมองดูเสือใบอย่างชื่นชม ความเยือกเย็นของประมุขกองโจรเชิดดำทำให้ละพินนึกเลื่อมใสในตัวเสือใบยิ่งขึ้นเลวัตไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจเลยคล้ายกับว่าการรบกับเจ้าพนักงานตำรวจนั้นเป็นการต่อสู้ที่ใช้กระสุนซ้อมยิงฝ่ายตำรวจถูกยิงตรึงต้องหมอบนิ่งไม่สามารถเคลื่อนเข้ามาที่ตัวเรือนได้ครั้งหนึ่งเสือใบหันมาทางเพื่อนร่วมชีวิตของเขา เอ้ายิงสิละพินนั่งเฉยอยู่ทำไม เสือใบพูดยิ้มยิ้มพร้อมบรรจุกระสุนตับใหม่เสือดำขยับตัวเข้ามานั่งชิดเสือใบแล้วพูดด้วยน้ำใสใจจริง ผมมัวแต่มองดูพี่ใบเพลินพี่ใบเยือกเย็นที่สุดผมเองยอมรับว่าผมกำลังตื่นเต้นไม่น้อย <laughs> จอมโจรหัวเราะแล้วยกทอมสันขึ้นประทับพลางพูดกับเสือดำความตื่นตระหนกตกใจไม่ได้ช่วยสถานการณ์เราดีขึ้นเลยละพินคุณต้องทำจิตใจให้เหมือนอย่างผมใจเย็นยิ้มไว้แม้ความตายจะปรากฏอยู่เบื้องหน้าเราตำรวจก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนักทุกคนมีลูกเมียที่เขาต้องห่วงอาวุธก็ไม่ดีกว่าเราส่วนคุณกับผมเป็นไอ้มหาโจรตำรวจต้องรักตัวกลัวตายยิ่งกว่าเราเพราะฉะนั้นผมจึงเยือกเย็นไม่หวาดหวั่นอะไรยิงสิคุณโน่นตำรวจบุกเข้ามาแล้ว เสือดำนึกในใจว่าไม่มีจอมโจรคนไหนอีกแล้วที่จะมีคุณลักษณะดีกว่าเสือใบขุนโจรที่เสือดำยอมมอบตัวเป็นน้องชายของเขาให้ความเคารพนับถือเช่นเดียวกับพี่ร่วมสายโลหิตสองเสือยกทอมสันคู่มือขึ้นจ้องยิงกราดไปทางฝ่ายเจ้าพนักงานพี่ใบเราบุกลงเถอะครับ เรวัตพยักหน้าเห็นพ้องด้วยแน่นอนผมกำลังจะบอกคุณเดี๋ยวนี้เพราะถ้าเราขืนตั้งรับบนเรือนยุทธวิธีฝ่ายตำรวจย่อมได้เปรียบเราทุกประการ แล้วเขาก็ยกมือตบบ่าเสือดำด้วยความรัก เมื่อตอนเราเข้าปล้นบ้านในล่าคุณเสี่ยงภัยวิ่งนำหน้าพาเชิดดำบุกเข้าเรือนคราวนี้เราจะตีฝ่าวงล้อมออกจากเรือนผมจะเป็นผู้นำเอง พูดจบ เรวัตก็ร้องตะโกนบอกบริวารเขา
เชิ้ตดำเตรียมตัวถอย
สมุนโจรที่เหลือต่างคลานเข้าไปที่ห่อทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองของเจ้าทรัพย์ที่ยึดไว้ได้แล้วเตรียมพร้อมจะล่าถอยตามคำสั่งเสียงปืนที่พวกโจรกับตำรวจยิงโต้ตอบกันดังอยู่ตลอดเวลาทำให้พวกชาวบ้านใกล้เรือนเคียงที่เกิดเหตุอกสั่นขวัญแขวนพาครอบครัวตนหลบหนีจากเคหสถานเข้าป่าเพราะเกรงจะได้รับอันตรายจากกระสุนปืน เรวัตกระหน่ำปืนกลมือไปทางฝ่ายเจ้าพนักงานอีกหนึ่งชุดแล้วร้องตะโกนขึ้น
เชิ้ตดำถอย
ครั้นแล้วเสือใบก็ล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบลูกระเบิดมือออกมากระชากสลักนิรภัยเหนือขึ้นสุดแขนแล้วขว้างไปข้างหน้าเต็มแรงลูกระเบิดหล่นลงระหว่างกองฟางบังเกิดเสียงระเบิดดังสะเทือนเลื่อนลั่นเจ้าพนักงานสามคนต้องเสียชีวิตทันทีนอกนั้นเกิดการระส่ำระสายล่าถอยออกไปด้วยความตกใจเสือใบวิ่งนำหน้าพาสมุนเชิดดำผ่านชานลงบันไดเรือนอย่างรวดเร็วเสือดำกับสมุนโจรอีกสามคนหมอบอยู่นอกชานข้างบันไดช่วยยิงกราดไว้กระทั่งเสือใบและเชิดดำอีกหกคนขยายแถวเป็นหน้ากระดานหมอบลงยิงต่อสู้กับตำรวจ เมื่อปืนกลมือของเชิดดำที่อยู่บนพื้นดังรัวขึ้นเสือดำก็พาสมุนโจรทั้งสามคนลงจากชานเรือนโดยเร็ววิ่งเข้าไปสมทบกำลังกับเสือใบหมอบลงกับพื้นดินยิงต่อสู้เจ้าพนักงานอย่างไม่ลดละเสือดำได้รับความรู้ในยุทธวิธีของเสือใบที่ล่าถอยยังมีระเบียบแบบแผนหากเชิดดำใช้วิธีวิ่งหนีเช่นเดียวกับการล่าถอยของโจรอื่นคงถูกเจ้าพนักงานเลือกยิงตามความพอใจณ บัดนี้การรบประจันหน้าระหว่างโจรกับตำรวจมีแนวรบห่างกันไม่เกินห้าสิบเมตรตำรวจจำเป็นต้องย่นแนวรบมารวมกำลังกันต่อสู้พวกโจรผู้บังคับหมวดตำรวจภูธรบัญชาการรบอย่างเหน็ดเหนื่อยฝ่ายตำรวจเริ่มเสียขวัญแล้วเพราะเกรงจะถูกระเบิดมือพวกโจรอีก เสือใบร้องตะโกนเรียกละพินแล้วคลานเข้าไปหาชี้มือไปทางต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งทางซ้ายมือ
น้องชายนำเชิ้ตดำสามคนวิ่งไปยึดต้นไม้ไว้ผมจะตีตรงหน้าคุณคุณต้องระดมยิงอย่างหนักที่สุดเพื่อให้ตำรวจระส่ำระสายต้องสู้ถึงสองด้านในเวลาเดียวกัน
ละพินรับคำสั่งทันทีเขารู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งเสือใบสามารถสั่งการรบได้ราวกับเคยเป็นทหารความจริงยุทธวิธีเหล่านี้เรวัตศึกษามาจากพวกนายโจรเก่าๆและโดยมากความรู้ของเขาเกิดขึ้นจากความชำนาญเนื่องจากเคยปะทะตำรวจและพวกโจรมามากต่อมาก เสือดำนำสมุนสามคนวิ่งฝ่าความมืดตรงไปยังต้นไม้ใหญ่ตามคำสั่งของเสือใบลูกระเบิดมือลูกที่สองซึ่งเป็นลูกสุดท้ายที่อยู่ในกระเป๋าเสือใบถูกขว้างไปยังหมู่เจ้าพนักงานอีกครั้ง ระเบิดดังกระทั่งพื้นแผ่นดินสั่นสะเทือน
เชิ้ตดำบุก
เสือใบร้องประกาศแล้วลุกขึ้นถือทอมสันวิ่งนำหน้าพาสมุนเขาบุกตะลุยเข้าหาแนวตำรวจในเวลาเดียวกันนั้นเสือดำกับสมุนสามคนก็ช่วยกันระดมยิงอย่างหนาแน่นปืนกลมือเชิ้ตดำทุกกระบอกทำงานอย่างหนักหน่วงตำรวจภูธรคุมกันไม่ติดล่าถอยไปยึดที่มั่นริมคูทางขวามือของตัวเรือนนายสิบตำรวจโทคนหนึ่งพลตำรวจอีกสามคนต้องตกเป็นเหยื่อกระสุนปืนเชิ้ตดำกำลังรบของตำรวจสูญเสียไปครึ่งหนึ่งแล้วแต่เชิ้ตดำเสียชีวิตไปเพียงคนเดียวและไม่มีใครบาดเจ็บเลยเสียงชัยโยโห่ร้องของเชิ้ตดำดังขึ้นพร้อมกันเมื่อตีตะลุยออกพ้นเขตบ้านนายล่าเสียงปืนของตำรวจภูธรเริ่มดังประปรายตำรวจหลายคนหมดกระสุนแล้วต้องใช้ปืนพกยิงพวกโจรในที่สุดหน่วยกองโจรเชิ้ตดำในบังคับบัญชาของจอมโจรทั้งสองก็ตีฝ่าวงล้อมออกไปได้พร้อมทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองของนายล่าเสือใบนำสมุนเขาบุกเข้าป่าละเมาะไม่มีเจ้าพนักงานติดตามมาเลยเพราะนายร้อยตำรวจคนหนึ่งถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสและเพื่อนนายตำรวจอีกคนหนึ่งเห็นว่าตำรวจที่เหลืออยู่ไม่เพียงพอจะต่อสู้กับพวกเชิ้ตดำ